ถ้าพูดคำว่าเจ้าหญิงดิสนีย์ภาพแรกที่คุณนึกถึงคืออะไร ปราสาท เพลงที่ร้องตามได้ ฉากเต้นรำ เดรสที่เราเคยอยากใส่ตอนเด็ก ดิสนีย์ไม่ได้แค่ขายหนัง แต่ขายความทรงจำ และวันหนึ่งดิสนีย์ก็ถามตัวเองว่า ถ้าเราหยิบความทรงจำเหล่านี้มาเล่าใหม่ด้วยนักแสดงจริง คนดูจะยอมจ่ายอีกครั้งไหม คำตอบแรกคือ ใช่ อย่างถล่มทลาย แต่คำถามที่น่าสนใจกว่าคือ ทำไมวันนี้คนดูเริ่มลังเลทั้งที่ใช้สูตรเดียวกัน วันนี้ Rabbit Hole โพรงกระต่ายของเราจะพาคุณไปไล่ตั้งแต่เรื่องที่ปลอดภัยที่สุด ไปจนถึงเรื่องที่กลายเป็นสัญญาณอันตราย และคุณจะพบว่าสิ่งที่พังไม่ใช่แค่รายได้ แต่คือความไว้วางใจ Cinderella สองพันสิบห้า จุดเริ่มต้นของดิสนีย์ ทุนสร้าง เก้าสิบห้า ล้านดอลลาร์ รายได้ ห้าร้อยสี่สิบสองจุดสาม ล้านดอลลาร์ ถ้าพูดตรงๆ Cinderella คือ live action ที่ฉลาดที่สุด เพราะดิสนีย์แทบไม่ทำอะไรเลย โครงเรื่องเหมือนเดิม ตัวละครนิสัยเดิม ไม่มีความตีความอะไรใหม่ๆ ไม่มีประเด็นให้ถกเถียง นี่ไม่ใช่หนังที่พยายามจะเปลี่ยนยุคสมัย แต่มันพยายามบอกคุณว่า ไม่ต้องกลัว เรื่องนี้ยังเป็น Cinderella ของทุกคน เคนเนธ บรานาเลือกกำกับแบบสุภาพกล้องนิ่ง ภาพสวย ทุกอย่างเหมือนเทพนิยายคลาสสิกที่มีชีวิต ผลลัพธ์คือ พ่อแม่พาลูกดู เด็กดู ผู้ใหญ่ดู ไม่มีใครรู้สึกเหมือนถูกท้าทาย และที่สำคัญที่สุด ไม่มีใครรู้สึกว่าดิสนีย์กำลังสั่งสอนอะไร นี่คือบทเรียนแรกที่ดิสนีย์ได้ ความปลอดภัยเท่ากับกำไร Beauty and the Beast สองพันสิบเจ็ด ทุนสร้าง หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์ รายได้ หนึ่งจุดหกหก พันล้านดอลลาร์ ถ้า Cinderella คือการรองตลาด Beauty and the Beast คือการกวาดตลาด นี่ไม่ใช่หนัง แต่มันคือการกระตุ้นความทรงจำ ทุกฉาก ทุกเพลง ถูกคำนวณมาแล้ว เบลใส่ชุดสีเหลือง ฉากเต้นรำ เพลง Beauty and the Beast แบบเดิม แม้จะมีการเพิ่มเนื้อหาบางจุด แต่หัวใจของเรื่องยังเหมือนเดิมทั้งหมด คนดูไม่ได้มองหาความแปลกใหม่ เขามองหาความรู้สึกว่า ใช่แหละ นี่คือเรื่องที่เรารัก และเมื่อคนดูรู้สึกว่าดิสนีย์เคารพวัยเด็กของเขา เงินก็หลั่งไหลมาเอง จากนั้นดิสนีย์ก็เริ่มเชื่อว่า Live Action เท่ากับเครื่องพิมพ์เงิน และนี่คือจุดเริ่มต้นของความมั่นใจที่มากเกินไป อลาดิน สองพันสิบเก้า ทุนสร้าง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ล้านดอลลาร์ รายได้ หนึ่งจุดห้าสี่ พันล้านดอลลาร์ ก่อนฉาย อลาดินโดนถล่มหนักมาก ทั้งเรื่องจินนี่สีฟ้า ซี จี ไอ วิลสมิธสู้โรบิน วิลเลียมได้ไหม โทนดูไม่ใช่ดิสนีย์ แต่สิ่งที่จะช่วยหนังเรื่องนี้ได้คือคำเดียวคำว่า สนุก อลาดินไม่ใช่พยายามจะเป็นหนังลึก ไม่ใช่พยายามจะเปลี่ยนโลก ไม่ใช่พยายามจะสื่อสารประเด็นหนัก มันแค่ถามคนดูว่า คุณอยากสนุกไหม เพลงยังร้องตามได้ มุกยัง work จังหวะหนังที่ไม่อึดอัด และบางครั้งนั่นเพียงพอแล้ว อลาดินคือสัญญาณเตือนไกลๆว่า คนดูไม่ต้องการคำสอน เขาต้องการประสบการณ์ แต่ดิสนีย์ไม่ได้ฟังสัญญาณนั้น มู่หลาน สองพันยี่สิบ วันที่ดิสนีย์เริ่มหลงทาง ทุนสร้าง สองร้อย ล้านดอลลาร์ รายได้ หกสิบเก้าจุดเก้า ล้านดอลลาร์ หลายคนเลือกจะโทษว่าโควิด แต่ถ้าดูจริงๆ มู่หลานพังตั้งแต่ยังไม่ฉาย ทั้งตัดเพลงทั้งหมด ตัดมูชู โทนหนังเรื่องจริงจังเหมือนสงคราม ตัวละครไร้เสน่ห์ นี่ไม่ใช่การตีความใหม่ มันคือตัดหัวใจทิ้ง คนดูรู้สึกว่านี่ไม่ใช่เรื่องที่เรารัก แต่มันคือเรื่องที่ดิสนีย์อยากเล่า มู่หลานกลายเป็นหนังที่ไม่ถูกใจทั้งแฟนเก่า และไม่ดึงดูดแฟนใหม่ และนี่คือครั้งแรกที่ชัดเจนว่า Nostalgia ใช้ไม่ได้ถ้าคุณไม่เคารพมัน The Little Mermaid สองพันยี่สิบสาม รายได้มาแต่ใจคนเริ่มแตกแยก ทุนสร้าง สามร้อยห้าสิบห้า ล้านดอลลาร์ รายได้ ห้าร้อยหกสิบเก้าจุดหก ล้านดอลลาร์ ถ้าดูแค่ตัวเลข เรื่องนี้คงไม่เจ๊ง แต่ถ้าดูบรรยากาศ นี่คือหนังที่แตกแยกที่สุด ทั้งดราม่าก่อนฉาย เสียงวิจารณ์ทั้งสองฝั่ง คนดูเถียงกันมากกว่าพูดถึงหนัง The Little Mermaid ทำให้เห็นว่า ดิสนีย์ยังขายได้ แต่ไม่สามารถรวมใจคนดูได้เหมือนเดิมอีกแล้ว และนั่นอันตรายกว่าการขาดทุน Snow White สองพันยี่สิบห้า สัญญาณเตือนขั้นวิกฤต ทุนสร้าง สองร้อย ล้านดอลลาร์ รายได้ หนึ่งร้อยสิบหก ล้านดอลลาร์ Snow White ไม่ได้ถูกจับตาเพราะความหวัง แต่เป็นเพราะความกังวล หลายคนรู้สึกว่านี่ไม่ใช่ Snow White ที่เขารู้จัก และไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่จำเป็น และในโลกของหนัง ความไม่สนใจ คือสิ่งที่อันตรายที่สุด ถ้าคุณคิดว่าจักรวาลเจ้าหญิงดิสนีย์ Live Action จะหยุดแค่นี้ ดิสนีย์ยังมีไพ่ในมือ ทั้งเรื่องโมอาน่าและ Tangled คำถามคือ ดิสนีย์จะเรียนรู้จากอดีต หรือจะเดินซ้ำรอยเดิม เพราะสุดท้ายแล้ว เจ้าหญิง Live Action ไม่ใช่แค่เรื่องของหนัง แต่มันคือคำถามว่า ความทรงจำวัยเด็กจะถูกเล่าใหม่ได้ไกลแค่ไหน ก่อนที่คนดูจะพูดว่า พอแล้ว และคุณคิดว่าดิสนีย์จะมีทางกลับขึ้นมาได้หรือไม่ คอมเมนต์มาพูดคุยกัน และเจอกันคลิปหน้า Rabbit Hole ช่องโพรงกระต่าย